สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันในเรื่องของการใช้โปรแกรม TradingView เช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการ เลือก Layout นะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยหน้าจอก็จะเป็น Layout ที่แสดงถึงกราฟราคาทองใน Time Frame Day เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นหน้าต่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้นะครับ เช่น สมมุติว่าเราอยากจะปรับเป็น สอง จออ่าเราก็เลือกเลือก Layout ลักษณะแบบนี้นะ แต่ถ้าเราต้องการแบบบนล่างนะ เราลองเลื่อนดู หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้สมมุติว่าเราใช้กราฟ สี่ time frame แล้วกันนะ สมมุติว่าเวลาเราวิเคราะห์ทองเรา มองภาพรวม สี่ time frame เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเป็นแบบ layout ที่มี สี่ หน้าต่างได้นะครับ ทีนี้เนี่ยในแต่ละหน้าต่างเราก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าได้นะ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ไปก่อน อ่ะเราสามารถที่จะตั้งค่าไม่ว่าจะเป็น indicator ที่แตกต่างกันในแต่ละ layout ก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเลยตอนนี้มันอยู่ใน time frame อะไรบ้างเรามาดูนะครับ ซ้ายบนสุดก็คือเป็น day นะครับ สมมติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็น week เราคลิกเราคลิกเลือกขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาเราคลิกเลือกเนี่ยนะครับ มันจะมีกรอบสีฟ้า อ่ากรอบสีฟ้าเนี่ยระบุว่าเออเรากำลังอยู่หน้าจอตรงนี้นะนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะไปกด time frame อะไรก็ตามแต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเฉพาะหน้าจอที่เราเลือกอยู่อ่าอย่างตอนเนี้ยผมเปลี่ยนเป็น week แล้ว เราก็จะเห็นว่า time frame ของหน้าต่างซ้ายบนเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น week แล้ว อ่าแล้วถ้าด้านขวาเราต้องการปรับให้เป็น time frame day นะครับ เราก็จากเดิมมันเป็น สิบห้าเนาะ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็น day อ่ามันก็จะเป็น time frame day ให้เราละอ่า week ก็จะแสดงกราฟแบบนี้อ่า day ก็จำนวนแท่งเทียนก็มากขึ้นเห็นไหมอ่าก็จะเห็นการ sideway ของมันอ่ามีแท่งเทียนจำนวนที่มากขึ้น ต่อมาเราใช้ เอช หนึ่ง อ่ะเราก็ไม่ต้องไปแก้อะไร ส่วน time frame สุดท้ายถ้าเราใช้ ห้า นาที เราก็ปรับตรงนี้เป็น ห้า นาที อ่ะเพื่อมอนิเตอร์ได้นะ เราก็จะเห็นว่าอ่ะตอนนี้นะครับในมุมของ week เป็นขาขึ้นนะครับ day เป็น sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง ฟอร์มตัวเริ่มย่อนะ แล้วก็ ห้า นาทีเหมือนเป็นขาลงละ ก็คือมีการทำ high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้ layout นะครับ หรือบางครั้งนะครับเราอยากจะ add indicator เฉพาะกราฟ week ก็ได้นะครับ เช่นใส่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนาะ เราก็ add เข้าไปปกตินะครับ add เข้าไปปกติแล้วเราก็ไปตั้งค่าตรงนี้ สามารถตั้งค่าได้นะครับ เฉพาะของหน้าต่างนั้นๆเนี่ย เราก็ add เข้ามาได้แล้ว อันอื่นก็ไม่ได้ add ตามนะครับ หรือว่าเราจะต้องการ ดู Product หลายตัวในในหนึ่งหน้าจอเราเนี่ยนะครับ ต้องการมีสี่หน้าต่าง แต่ว่าเน้นเป็นดู Product คนละตัวเนาะ อย่างเคสอันนี้ก็คือเป็นทองอย่างเดียวนะครับ เช่นเราอาจจะดู ดี เอ็กซ์ วาย ด้วยนะครับ ดัชนีดอลลาร์ด้วยนะครับ ว่าเคลื่อนไหวเป็นยังไง ก็แนะนำว่าถ้าเราจะดูเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็น time frame เดียวกันมันก็น่าจะดีกว่าเนาะ อ่ะก็ปรับเป็น week ซะนะครับ เราต้องดูอะไรอีกนะครับ เวลาเราเทรดทองอ่ะดูดัชนีหุ้นหน่อยนะ เช่นดาวโจนส์อ่ะแล้วก็เปิดกราฟดาวโจนส์ขึ้นมา หรือเราจะดูในส่วนของ bond yield สองปีก็ได้นะครับ วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะครับ คือคลิกไปหน้าต่างที่เราสนใจต้องการปรับก่อนนะครับ แล้วเราก็เลือก Product ที่เราจะ add เข้ามาในหน้าต่างอันนี้แทนอันเดิมนะครับ ก็กดคลิกทีเดียว กดคลิกทีเดียว เพราะว่าถ้าดับเบิลคลิกเนี่ย รู้สึกว่ามันจะปรับเป็นดับเบิลคลิกเนี่ย มันคือจะปรับเป็นสินค้าตัวนั้นทั้งหมดเลยสีหน้าจอเห็นไหมเมื่อกี้ผมดับเบิลคลิกนะครับ หรือดับเบิลคลิก บี ที ซี มันจะเป็น บี ที ซี หมดเลย แต่ถ้าเราคลิกทีเดียวปุ๊บ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นแค่ ดับเบิลยู ที ไอ ส่วนอันอื่นเป็น บี ที ซี อยู่นะนะครับอ่ะอันนี้คือเวลาเราเลือกเนาะอ่ะคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆครับ แล้วเดี๋ยวตอนถัดไปจะแนะนำเครื่องมือตัวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ